สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับ วันนี้นะครับก็อย่างที่ผมได้คุยเอาไว้ในชุมชนว่าเดี๋ยวผมจะเล่นตัว Mage นะครับในเกม ROV ก็คือตัวที่ชื่อว่า Veera นะครับ โอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปดูฮีโร่ตัวนี้ดูดูดีกว่านะครับว่าฮีโร่ตัวนี้เป็นยังไงนะครับสวยสดงดงาม ขนาดไหนนะครับโอเค เข้าไปดูกันเลย ตัว Veera นะครับก็ก็จะเป็นฮีโร่สาย mage นะครับเลนกลางนะครับเป็นฮีโร่
Hereafter,
ตัวพิเศษ
your heart only beats for me.
ที่มี skin พิเศษนะครับ ก็คืออมี skin stun แล้วก็มี skin แบบ damage ก็ค่อนข้างแรงอยู่นะครับ อ่าตัวอันนี้ก็คือตัว skin nurse พยาบาลมันเนาะ อ่าถ้าเป็นตัวจริงมันล่ะตัวจริงไม่ได้ไม่ได้สวม skin เลยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า
Hereafter, your heart only beats for me.
จริงๆแล้วนะตัว Veera นะครับ ก็จะเป็นยังไงล่ะครับก็คืออันนี้ก็คือเป็นการออกแบบใหม่เนาะใหม่ล่าสุดที่ผ่านมา ให้มันดูน่ารักขึ้นไม่ดูน่ากลัวนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเราจะจัดของกันยังไงนะครับสำหรับไอฮีโร่ตัวนี้ผมไปที่จัดเตรียมแล้วกันนะครับ สำหรับตัว Veera นะครับผมก็จะใช้อ่าอะไรนะแบบ อย่างที่เห็นนะครับก็คือจะใช้แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมแตะให้ดูก่อนนะ อ่าจะเป็นรองเท้ากันซีซีแล้วก็อะไรโจมตีเร็วนะครับถ้าโดนเป้าหมายนะครับก็จะโจมตีเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้นะครับอ่า ฮายุก้า เอส เอส นะครับ ก็ประมาณอ่าเกราะครึ่งหนึ่งแล้วก็ต้านเวทครึ่งหนึ่งแล้วก็มันจะมีแถมพลังชีวิตให้ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ skin ติดตัวพิเศษก็น่าจะเป็นถ้าโจมตีปกติเนาะ Beating Cool จะโจมตีปกติลดความเร็ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มให้ตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง วิ อ่าแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นพลังเวท หนึ่งร้อยแปดสิบ ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้า ความเร็วเคลื่อนที่นะครับก็จะมี skin พิเศษ ในแบบของมันเลยโอเคอันนี้ส่วนตัวนี้นะครับลด cooldown ยี่สิบ mana สี่ร้อย แล้วก็เกราะประมาณ สามร้อยหกสิบ นะครับ อันนี้จะมี skin ติดตัวก็คืออะไร Sentinel ก็คือลดความเร็วโจมตีของศัตรูในระยะ ประชิดนะครับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคก็อันต่อไปหนึ่งร้อยแปดสิบพลังเวทแล้วก็อันนี้จะเป็นเน้นเจาะเกราะเนาะอ่าผมก็เลือกไว้ในลักษณะนี้แหละครับ อ่าต่อไปเราก็จะมาดูพลังแฝงก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้นานละตายเกิดสองครั้งนะครับอ่าประมาณว่าตายปั๊บเราก็จะไปเกิดตรงตรงที่บ้านของเรานะครับ อ่าแล้วก็ rune rune ก็เต็มที่นะครับเต็มพิกัด อ่าผมเห็นไหมพี่น้องอ่าผมใช้ตัวนี้นะให้ให้พี่น้องดู Spectre นะครับ อ่า Spectre ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณหกนะครับแล้วก็ที่เหลือนะครับก็จะเป็น Blood อ่า Blood Lust อะไรเงี้ยครับดูดเลือดนะครับนิดหน่อยนะครับ อะไรอีกดูดเลือดประมาณอ่านี่ก็คือเจาะเกราะพลังโจมตีเนาะ อ่า Desolate นะครับ พลังเวทสี่เจาะเกราะนะครับเน้นเจาะเกราะเวทนะครับ แล้วก็ Desolate ใช่ไหมอ่าประมาณสองแล้วก็ตรงนั้นนะครับก็จะผสมผสมกันไปนะครับ เจาะเกราะนะครับ Dragon Claw นะครับ ประมาณเท่าไหร่ห้าแล้วก็ที่เหลือก็คืออะไรนะเจาะเกราะเวทความเร็วโจมตีนะครับ แล้วตรงนั้นผมก็ผสมกันนะครับ ก็คืออ่าไอตัวสปิริตนะครับก็คือความเร็วโจมตี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ความเร็วอ่าความเร็วเคลื่อนที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแล้วก็ผมผสมกับอะไรไม่ไม่ไม่อันนี้ผมใช้สปิริต บ้างแล้วก็ผสมกับ อ่า Assassinate นะครับพลังโจมตีหนึ่งความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งนะครับผสมผสมกันบ้างนะครับ เพื่อให้มันหลากหลายแล้วก็ อ่าอะไรนะแบบ มันจะได้ จะได้ ชุดประมาณนี้แหละพวก rune นะครับแต่ต้องเก้าสิบเต็มนะครับพี่น้องดังนั้นผมไอตัว Veera นี่มี skin พิเศษของมันนะ ก็คือถ้าไม่ได้โจมตีอ่ะมันก็จะวิ่งมันก็จะวิ่งความเร็วเคลื่อนที่มันก็จะเพิ่มนะครับโดยที่เราไม่ต้อง ไปใช้ skin พิเศษเลยนะครับฉะนั้น ในรอบนี้ผมก็เลยใช้อ่าใช้ skin นะครับ Challenger นะครับใช้ Flicker นะครับอ่าอันนี้น่าจะเหมาะ โอเค นะครับผมจะใช้ อ่าตัว Veera ใน skin Nurse นะครับนางพยาบาลเนาะมีปีกซะด้วยหวานแหววเชียว อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยนะครับแต่เดี๋ยวย้อนแป๊บหนึ่งนะ อ่าโอเคผม กดไปแล้วนะครับอ่าใช้ ห้า วี ห้า นะครับ กดหาห้องเลย ครับหาไม่ยากหรอกเพราะว่าใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ โอเคได้แล้วละครับห้องมาละ อ่ากดเตรียมพร้อมนะครับ โอเคอีกคนหนึ่งรออีกคนหนึ่งนะอ่าเต็มพอดี โอเคเรารีบไปคว้าโอ้โหคว้าตัว Veera ไว้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะครับให้มันให้มันเปลี่ยนใจสักหน่อยก็ได้นะครับ อ่าเปลี่ยนใจแล้วผมรีบคว้าเลยแล้วก็รีบ เก็บไปเลยนะครับ อ่าไม่ให้ไม่ให้ อะไรนะเขาเรียก อ่าไม่ให้มันแบบกลับมา เอาตัวนี้อีกนะครับ <laughs> ดีนะที่ตัดสินใจถูกต้องใจเย็นๆนะครับ ผมจะไม่หัวร้อนนะ โอเค ผมจะอยู่เลนกลางนะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ ฮีโร่นะครับจะประกอบไปด้วยอ่า อะไรนะ มีหลายตัวนะครับมีแพนด้านะครับ อ่ามีวูคงอ่ามี Veera มี อะไรนะวีแวนนะครับแล้วก็มี support อลิสนะครับตัวหนึ่ง อ่าแล้วก็มี assassin นะครับ หรือว่า fighter น่าจะเป็นซูก้านะครับ แล้วก็มี support นะครับตัวหนึ่งก็คือตัวอลิสนะครับ ก็เกมนี้ก็น่าจะสมดุลใช้ได้แหละนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าแต่ละแต่ละคนนะ เขาจะเล่นเล่นแบบรู้เกมกันหรือเปล่าแต่ผมไม่รู้นะ แต่ผมก็จะพยายามแบกถ้าเขาเล่นกันไม่เป็นก็จะพยายามแบกให้ก็ได้ละกันนะครับ จะไม่ตำแหน่งจะไม่แน่นอนนะแต่ก็พยายามประจำตำแหน่งของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ โอเคเรารอกันก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวเราก็จะเข้าห้องไปเล่นละครับครับผม
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
โอเคนะครับ ผมต้องฉลาดหน่อยนะครับผมต้องจะกดอะไรนะ skill สองไว้ก่อนนะครับ
ปราบศัตรูให้สิ้น
อ่าไปกันเลย อ่าเราก็พยายามที่จะไปเลนกลางนะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ใช้ skin ผมแนะนำนะ ให้เอา skin สอง ยืนยืนเลนไว้ก่อนนะครับ อ่าเพื่ออะไรเพื่อให้สะดวก ในการอะไรนะในการในการที่ว่าเราจะทำทำ damage กันนะครับ โอเค มาละมันมาละโอ้โห มาแล้วมาแล้ว โอเค อ่ะ เดี๋ยวเอา ขออะไรนะขอเลือด หน่อยหนึ่งตรงเสานะครับ <laughs> หน่อยหนึ่งตรงเสา โอเคเราจะต้องไปซ่อนหน่อย โอ้ทางนู้นโอ้ทางนู้น
ถูกโจมตี
ไปละตัวหนึ่งนะครับอาจจะต้องไปช่วยนะเดี๋ยวทางนี้ก็ งานเข้าเหมือนกันนะครับ ต้องระวังระมัดระวังนะครับ ทางนู้น จะรอดไหมเนี่ยเกมครั้งนี้ จะรอดไหม ไม่รู้นะครับ โอ้โห โอ้ทางนู้นมาสมทบเลยนะ เดี๋ยวขอกำลังสนับสนุนมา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 หน่อยมาหน่อยมาช่วยกันหน่อย เร็วนะครับ โอ้ต้องวิ่งไปช่วยทางนู้นบ้างแหละแต่ว่าผมว่าอย่าไปดีกว่านะให้ทางนู้นให้แวนไปช่วยแล้วกัน นะครับผมอ่าโอเคปั๊บปั๊บนี่ จับวับนี่โอเคโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทางนู้นก็ใช้ย่อยเหมือนกันนะอ่าเล่นใช้ได้เหมือนกัน โอเคเราได้ skin มาเพิ่มแล้วครับได้ item มาเพิ่ม เราได้เปลี่ยนแปลง อ่ะเดี๋ยวผมไปช่วยทางนู้นนะ ไปทางนู้นด้วย อ่าโอเค ทางนู้นก็ไม่ไม่ใช่ย่อยนะครับ โอเคต้องไปช่วยซูก้านะครับ
ป้อมเลน Dark ของเรา
ไปไปพี่ไปไหมอ่าไปไป
Nothing can
โอ้โหดูดูดูมันดูดูดูมันดูดูมันดูมันนี่นี่นี่เฮ้ยไปนี่ เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยอืม นี่นะครับเราเอาคืนแล้วนะ เอาคืนเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะเล่นต่อนะครับ อ่าอาจจะเน้นไปถล่มป้อมแต่มันมีเกราะ ที่ที่ป้อมอ่ะยังไม่สลายนะครับนี่นี่นี่ นี่เรียบร้อยครับ ไป อ่าซูก้าโอ้ซูก้าเรามีแพนด้านะครับ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมขอ กลับบ้านก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวใจเย็นนะทางเรานำอยู่นะครับ อ่าไม่ต้องกลัว อ่ารวมกันเราอยู่แยกหมู่เราอะไรเราซีมองเท่งนะครับ อ่าก็เรียกว่าเรียกว่าตายนี่แหละ โอเคครับมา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 พี่มาผมรอพี่อยู่นะ จะเล่นต้องเล่นเป็นเป็น double เนาะ เป็นคู่หูนะครับ อ่าโอเค อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววูคง โอ้เล่นใหญ่เลยเหรอเอาไงเอาไงจะทำไม่ทำ อ๋อเขาจะ ไอ้นี่นะครับนี่ นี่เอาไปกินเต็มเต็มเออซูก้าเราเร็วเร็วซูก้าโอ้โหนี่ไงเป็นยังไงครับ เรียบร้อยอ่ะซูก้าเอาไง อ่าเราจะตามซูก้าไปนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องสองเท่านั้นนะครับถึงจะช่วยกันได้ดีนะครับโอ้เราหก ต่อสองแล้วนะครับ อ่ะให้มันเข้าไปนะครับเดี๋ยวจะทลายป้อม เอาให้มันมากที่สุดนะครับ อ่าพอละ อ่าพี่เราไปไหนแล้วเนี่ยนะ อ่ามั่นใจไหมมั่นใจไหมจะเอาดราก้อนไหม โอ้โหเอาดราก้อนเอาเลยจัดเลยผมก็ให้พี่เต็มที่เลย ให้ไปหมดทั้งชุดเนี่ย ครับ เล่น skin ไม่ ไม่เกรงใจนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้ดราก้อนละแป๊บนึงนะ ถ้ามีใครมาแย่งก็อืม อ่าพี่จะไปไหนอะ ตามก่อนพี่ตามก่อน ไปซัดไอ้ Veera ก่อน ก็จะนี่ นี่ นี่นี่นี่อ้าวแซซัดเลยเอาเลยเอาเลยเลยเลยเร็ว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 รอดไหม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 เออนั่นแหละเฮ้ยต้องตายพอดีแต่ไม่เป็นไรครับ อ่าเราก็ยังมีตายเกิดอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าวูคงจะรอดไหมนะอยู่ตรงนั้นน่ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
รอดไม่รอด
super creep กำลัง
อ่าเดี๋ยวไปช่วย support ให้นะครับอ่ะวูคงไม่มาเอาเหรอ
ออกไป
อ่าไม่เป็นไรช่างมันเถอะ อ่าโอเค เออมันได้มันได้ monster ไปไปกินเรียบร้อยครับ โอ้โห มามาเอาจะปั๊บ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 เอาไปเป็นชุดเลยแหมโอ้จะโอ้ย มามาสุก้าเรา เดี๋ยวเดี๋ยวจะ support ให้ไม่ต้องห่วง support ให้นะโอ้ยนี่นี่ นี่เอาไปกิน stun เลย stun เลยนี่ไงนี่ไง นี่ใช้ธรรมดาไว้ก่อนเฮ้ยจะนี่นี่ฮะเฮ้ย สู้ใช่ไหมสู้ใช่ไหม ว้าวตายตายไหมตายไหมมา เรียบร้อยครับ เดี๋ยวขอถอยก่อนนะพี่พี่อ้วนเรา โอเคเราได้ skin ใหม่แล้วนะครับ skin อ่าโจมตีเร็วนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเราโจมตีโดนนะความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อ่าโอเค ปั๊บปั๊บปั๊บนี้เราจะทลายป้อมนะครับ ไปพี่อ้วนเราไป พี่อ้วนเรา เอาให้เอาให้แตกเลยป้อมเนี้ย แตกครับแตกเรียบร้อยนี่โอ้โห นี่นะครับ เอาเป็นชุดแล้วไอ้ ไอ้เดี๋ยวพี่ถอยก่อนถอยก่อนผม skin ผมไม่พอนะครับเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โดนโดนเล่นละโดนเล่นละโดนเล่นละจะตายไหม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 จะไหมไม่ไม่ตายไม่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  กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน โอ้ รอดตัวไปนะครับ วิ่งเข้าป้อม อ่าโอเค เรียบร้อยนะครับ โอเค พี่อ้วนเราใกล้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 ยังใกล้เกิดหรือยัง ถ้าเกิดแล้วตามช่วยตามมาหน่อยนะได้ไหมได้ไหมเออดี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 เชื่อฟังเชื่อฟัง มาเราไปแก้แค้นกัน ทางโน้นป้อมแตกแล้วนะครับ อ่าไม่กลัวนะไม่กลัวอันนี้หนีเหรอหนีอันนี้หนีหนีหนีไม่เป็นไรหรอก เราก็เน้นแบบดันป้อมไปไปให้สุดนะครับ ไม่สู้นะครับ ไม่สู้ อืม จัดเต็มนะครับ โอเค อ่าหนีไม่พ้นนะครับไว้เราเก่งอยู่แล้วนะครับ โอ้ มาหนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหนไอ้จุ๊บนี่เอาไปกินนี่เอาไปกินนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันดันป้อมก่อนดันป้อมก่อนขอดันป้อมก่อนนะ ปั๊บนี่เนี่ยโอเค เรียบร้อยแล้วครับ โอ้นั่นแหละโอ้ทางนี้ทางนี้ ต้องมาช่วยกันแล้วครับทางนี้เร็ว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  เร็วเร็วเร็วเออนั่นแหละ support ทำหน้าที่บ้าง อ่าเรามาป้องกันป้อมทางนี้นะ มันจะดันป้อมนะพวก minion ดันป้อมนี่เราแพ้เลยนะ อ่าโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอานี่ไปกินเอาตัวนี้นี่นี่นี่นะฮะเป็นไงเป็นไง อ่าเดี๋ยวเราเราช่วยฟาร์มให้มันเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับโอเค เดี๋ยวเราขอแยกตัวไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเคลียร์ minion ทางโน้นนะ เดี๋ยวมันจะดันมาเราจะแพ้ได้นะเราจะเสียเสียเปรียบนะครับ ขอขอหน่อยขอหน่อย โอเค ดันไปให้สุดนะครับ ชุดไม่ให้อยู่นะครับ เฮ้ยนี่ถ้าตรงนี้ได้เปรียบนะสุดยอดเลย ผมก็จะเล่นของผมไปนะครับ นี่นะครับ ดันไปให้สุดนะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่จะทำให้เกมชนะนะครับ อาจจะไม่ไม่จำเป็นจะต้องคิวใครเยอะๆก็ได้นะครับ มันอยู่ที่ตรงนี้แหละครับการที่เราจะทำให้เกมนี้มันชนะ เราก็ต้องเคลียร์ creep นะครับหรือพวก minion นะครับให้มันเรียบร้อยเพราะว่าพวก minion ในในชุดของเรานะครับก็จะช่วยดันเหมือนกันโอ้โห ไปแล้วครับ อย่าไปสู้นะครับไอตัวไอเนี้ย เอราดอนะครับอย่าไปสู้มันมากอันนี้มันมัน warp ได้นะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปช่วยไอพี่อ้วนเราหน่อยเนาะซูกะ หรือซูกัสนะครับแหม ขนมหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ โอเคนะครับแม่ อ่าไอตัวนี้อีกละ หาเรื่องหาเรื่องหาเรื่อง อ๊บนี่อ่ะตัวปั๊บนี่นี่นะโอ้โหตายแล้วเอ้ยนี่นะครับนี่เอาสิเอาสิ อ่าเอาเอาสิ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตายนะครับ อืมเอาไงเอาไงพี่ต่อเปล่าเขาจะปั๊บจะปั๊บนี่นะเอ้ยปั๊บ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 ตายเปล่าตายตายบอ ตายแน่ๆนะครับแหมภาษาอีสานมาเลยอ่าได้ได้ได้ เฮ้ยนี่สตันอ่า อ่ายิงยิงเลยครับ นี่ไหวรอดไหมรอดไหมมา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 พี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอ่ะพึ่งอ่ะเดี๋ยวผมช่วย อ่าเอลดอก็เอลดอเถอะอ่ะดอไม่ดอละอืมตายตายเปล่า เฮ้ยนี่ นี่ ปื้มนี่แหละครับอ้าวนั่นไงอ่าโอเคครับ คราวนี้เป็นยังไงเอออ่าอ่าเข้าไป เล่นกับใครไม่เล่นนะใครไม่เล่นแล้วจะ นี่นะครับ โอ้โห เดี๋ยวจะออกมาก่อนครับออกมาก่อน นะพอดีว่าเราเรากำลัง cooldown skill เราเราจะมาเร็วหน่อยนะ ให้มันเข้าไปแล้วก็ บวกนะครับทำลายป้อมให้เรียบร้อย ฮึบอ่ะโจเจอนี่เข้าไปนี่นะครับ เข้าไปแล้วโอเค อ่าจัดไปอย่าให้เสียครับแม่เอาให้แล้วโอ้มาเป็นชุดเลยกลัวไหมพี่กลัวไหมกลัวไหม อ่าไม่กลัวไหมกลัวไหมอ่ากลัวไหมกลัวไหมกลัวไหมเออนี่นะครับเนี่ยช่วยกันเอาสิเอาสิเอาสิ เอาสิเอาสิอย่างนี้ก็จะรอดนะครับ เฮ้ย นี่นะครับแม่โอ้ไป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  แม่มาเป็นชุดเลยเอ้ยจุ๊บนี่นะครับ นี่ นะครับอยู่ใกล้กับเอลิสเนี่ยมัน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 มีข้อดีมันมันช่วย support เรานะให้เคลื่อนไหวเร็ว จึ๊บ จึ๊บนี่เอาไปกินอีกชุดนะครับโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน พี่อย่าใจร้อนให้มัน ให้มันกระทืบเรานะครับเดี๋ยวเข้าป้อมเข้าป้อมโอ้ยป้อมแตกแล้ว นี่นี่เอาสิเอาสิ นี่โอ้โห ไอ้มันอึดอะ ซูก้าไม่ไหวแล้วอะ เดี๋ยวไปพี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรอก่อนนะ อ่ารอรอขอกำลังสนับสนุนหน่อยเออนี่มาเนี่ยมามามา มันก็เล่นเล่นเกมของเรานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปหลบ ไหนไหน ทีมันแตกแล้วมันไอ้นี่มันอึดมากเลยนะอึดพวกเนี้ย ต้อง เพิ่ม skill แล้วนะครับ เว้นแต่ว่าเดี๋ยวเราจะโอเคเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับให้ ช่วยกันเนาะ เอาไงเอาไงเอาไงเอามามาอีกแล้วมาอ่ะมา มามันเห็นเราสามตัวนะมันก็ก็นี่นะครับนี่เอาเอาเข้าไป นี่ช่วยกันนะครับ ช่วยกันโอ้เรียบร้อยพี่อ้วนเรา นั่นไงนั่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวได้จัดการตัวนี้หน่อยอืมนี่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่ เรามาหาไอ้ไอ้นี่อ๋อ ไหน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 อ๋อโอเคโอเค minion แพ้ minion โดน minion ตีนะครับ โอ้โหอ้าว เป็นยังไง อ๋อวูคงเราไป ทำลายป้อมนะครับในระหว่าง ที่เรากำลังสนุกสนานอยู่กับค่าและ kill นะครับ kill พวก เพื่อนๆฝั่งนู้นนะครับแม่วูคงเรารักช่างรักไก่เหลือเกินนะครับ อ่ะเกมจบแล้วครับ ทุกท่านนะครับ อืม อ่าราชาปีศาจเลยนะครับแม่เกมก็ให้เครดิตเราเนาะ อ่าโอเคเราไปต่อนะครับเราจะมาดู สรุปคะแนนสรุปผลกันนะครับว่าเรา เล่นเกมอ่าเราเป็นยังไงของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคผมได้ เก้าจุดสาม แล้วก็นี่นี่คือสถิติเนาะ แล้วใครเป็นเป็น top แล้วเนี่ย
ใครอยากเล่นเกมบ้าง
อ๋ออลิส นะครับ support ก็ได้ดีนะเดี๋ยวผมกดไลค์ให้แล้วกัน โอเค ก็แวนนะครับ kill ไปสิบห้าผม kill ไปสี่ตัวแล้วก็ ผมก็ช่วยได้เยอะนะอ่าแล้วก็อยู่ในเกมอลิสก็ support นะครับ ก็ได้ก็ได้แบบคือเอาใจใส่เพื่อนในทีมอ่ะ อ่าแล้วก็คอยดูแลเอาใจใส่แล้วแบกเกมนะครับ อ่าการ kill เยอะอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะเป็น top ในเกมก็ได้อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ kill เยอะแต่เน้น ทำหน้าที่ในตำแหน่งตัวเองได้ดีอย่างอลิสเป็นอ่าเป็นทำหน้าที่ support ดังนั้นเขาก็ได้ M เอ็ม วี พี ไปนะครับโอเค โอเคครับทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับก็จะอยู่ใน playlist ROV เล่นให้ดูพี่น้องสามารถ เข้าไปเล่นได้นะครับไม่ใช่เข้าไปดูคลิปต่างๆนะสำหรับคลิป Veera นะครับผมเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ผมไม่ได้พากย์ไทยนะ แต่ครั้งนี้ผมพากย์นะครับก็จะเป็นฉบับพิเศษแล้วกัน Veera Return นะครับผมเป็น mage สายสาย dark นี่แหละแล้วก็ skill พิเศษของมันก็อย่างที่ผม ทำให้ดูนะครับ เรากด skill สอง ตามด้วย skill ที่ สาม ตามด้วย skill แรก skill แรกจะ combo ได้ สอง ครั้งนะ ถ้าพี่น้องรู้หลักรู้รู้วิธี combo นะครับ ก็ก็จะเล่นตัวนี้ได้สนุกมากเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการทำคลิปนะครับอ้ออย่าลืมอย่างหนึ่งกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปในลักษณะนี้ที่ผมจะมา cast เกมและเล่นให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอรัวเอ้ยขอรัว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม